สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะเน้นพูดถึงเรื่องผลผลิตร้อยละนะครับหรือว่าตัวเปอร์เซ็นต์ยิวนะครับหรือเปอร์เซ็นต์ผลิตภัณฑ์นะครับส่วนการคำนวณเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่ผ่านๆมาของปฏิกิริยาเคมีนะครับและจริงๆก็มีตัวอย่างอีกหลายข้อนะครับแต่ว่า ไม่อยากให้เสียเวลาจนเกินไปนะครับ ครูก็จะทำคลิปใหม่ของบทอื่นต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในบท ในคลิปนี้ตอนนี้ตอนที่แปดก็จะเฉลยสั้นๆน่าจะหนึ่งข้อด้วยกันนะครับแล้วก็เฉลยข้างล่างนี่ก็มีรายละเอียดอยู่พอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับงั้นเดี๋ยวก็จะใช้ประกอบคำอธิบายที่ครูจะใช้อธิบายตัวนี้แล้วกันนะครับ จากสมการต่อไปนี้ครับเขาให้ดุลสมการก่อนเลยข้อกอไก่นะครับ ไอเดียครูนะครับก็คือโบรมีนเนี่ยคนนี้เขาเป็นสามนะครับมันครูก็เลยอยากจะเติมสามตัวนี้เพื่อจะทำโบรมีนให้มันมีจำนวนอะตอมเท่ากันซะก่อนนะครับ เมื่อโบรมีนเป็นสามคาร์บอนก็เลยกลายเป็นหกครูก็เลยต้องเติมเลขสามตัวนี้นะครับเพื่อให้คาร์บอนกลายเป็นหกเหมือนกัน นะครับ เมื่อคาร์บอนเป็นหก ไฮโดรเจนตรงนี้เป็นหกถูกไหมครับเป็นสามก็เป็นสิบแปดนะครับ หก สาม สิบแปด หก สาม สิบแปดนะครับไฮโดรเจนสิบแปดเนาะคนนี้ไฮโดรเจนสิบห้าคนนี้ไฮโดรเจนสามเป็นสิบแปดละ ครูว่าสมการน่าจะดุลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงไหมครับที่เฉลยสาม สาม ตรงแล้วนะครับงั้นผ่าน นะครับ โจทย์ข้อถัดมาเขาถามว่า เขาถามว่าถ้าใช้ พี บี อาร์ สาม จำนวน ห้าจุดสี่สอง กรัมจะได้ตัวนี้อย่างมากที่สุดกี่กรัมโอ้สบายนะครับก็เหมือนเดิมให้มวลของ พี บี อาร์ สาม ฟอสฟอรัสไตรโบรไมด์มา ห้าจุดสี่สอง กรัมนะครับก็แปลงไปเป็นโมลของ พี บี อาร์ สาม ซะ นะครับก็เอา ห้าจุดสี่สอง หารด้วยมวลโมเลกุล ถูกไหมครับจำนวนโมลเท่ากับมวลส่วนด้วยมวล โมเลกุลกำหนดมวลโมเลกุลมาให้อีกขอบพระคุณมากนะครับไม่งั้นจะใช้วิกิพีเดียแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบจุดหกเจ็ด นะครับ ห้าจุดสี่สอง หาร โอ้เขาคำนวณมาให้แล้วครูขอคิดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมล นะครับแปลว่าครูใช้ตัวนี้ เอ่อ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ปกติจำนวนโมลของ พี บี อาร์ สาม เขาสนใจใครนะ ซี สอง เอช ห้า บี อาร์ นะครับ ก็คืออะไรล่ะ เอทิลโบรไมด์ นะครับ ต่อจำนวนมวลของ ซี สอง เอช ห้า บี อาร์ มันคืออัตราส่วน หนึ่ง ต่อ สาม ถูกไหมครับ จากสมการนะครับ แต่ใน ของจริงเรามีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง เพราะฉะนั้นจะต้องใช้ เอทิลโบรไมด์ ซี สอง เอช ห้า บี อาร์ เท่ากับย้ายข้างนะครับ จำนวนมวลของ ซี สอง เอช ห้า บี อาร์ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณ สาม หาร หนึ่ง ได้ ศูนย์จุดศูนย์หก ข้อหามวลถูกไหมครับ หามวลเนาะ ก็ มวลของ ซี สอง เอช ห้า บี อาร์ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ molar mass ของมันคือ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า คูณ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า ศูนย์จุดศูนย์หก คูณ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า หกจุดห้าสามสี่ นะครับ หกจุดห้าสามสี่ ได้ไหม หกจุดห้าสามสี่ ตรงนะครับ ข้อถัดมาครับก็ถามว่าเมื่อกำหนด ผลการทดลองพบว่าเกิดขึ้นแค่ สี่จุดสาม จงหา อันนี้คือตามทฤษฎีถูกไหมครับ เปอร์เซ็นต์ยิวหรือเปอร์เซ็นต์ผลผลิตเอ่อหรือผลผลิตร้อยละนะครับผู้เขียนยิวแล้วกันเนาะ ก็คือของจริงก็คือ สี่จุดสาม หาได้ตามทฤษฎีก็คือ หกจุดห้าสามสี่ คูณ หนึ่งร้อย สี่จุดสาม หาร หกจุดห้าสามสี่ คูณ หนึ่งร้อย นะครับ สี่จุดสาม สี่จุดสาม หาร answer เลยได้ไหมอ่ะ คูณ หนึ่งร้อย หกสิบห้าจุดแปดหนึ่ง นะครับ คำตอบ เรียบร้อยแล้ว โจทย์ข้อนี้ นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เป็นข้อสุดท้ายสำหรับ เอ่อ เรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ ส่วน เอ่อ มันจะมีโจทย์อีกอันนึงนะครับ ที่เป็นเรื่องความร้อนครูว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่า ในความเห็นครู มันอยู่ part เทอร์โมไดนามิกไหมสมัยก่อน นะครับ ก็ใช้ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ น่าจะเรียนตั้งแต่ม.ต้นไหม นะครับ อันปริมาณสารสัมพันธ์จบลงที่ข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับ สิ่งที่ครูย้ำก็มีอย่างเดียว เพราะว่าที่อื่นๆเนี่ยก็จะมีเหมือนกับ เหมือนกับเอ่อในข้อที่ผ่านๆมา คือเอ่อสูตรนี้แล้วกันนะครับ คือผลผลิตร้อยละเนี่ยจะมีค่าเท่ากับผลผลิตจริงหารด้วยตามทฤษฎีคูณหนึ่งร้อย ตามทฤษฎีก็คือจากที่เราคำนวณนะครับ ผลผลิตจริงก็คือจากการทดลองนะครับ สูตรนี้จะน่าจะเป็นสูตรทิ้งท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอเป็นคลิปสั้นๆบ้าง แล้วก็คลิปถัดไปน่าจะเปลี่ยนบทเรียนละนะครับ ปริมาณสารสัมพันธ์โอ้โหคลิปเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าไม่อยากให้นักศึกษาเบื่อที่จะทำโจทย์นะครับ การทำโจทย์ด้วยตนเองสำคัญมากนะครับ โจทย์ที่ครูให้ไม่เพียงพอลองหา ค้นคว้าหนังสือเพิ่มเติมลองฝึกลองหัดลองทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ